หนึ่งครับมีอะไรผิดครับ หมุนรอบเลยหมุนรอบเลยหมุนรอบเลยหมุนรอบ3คน รอยืนไว้ พี่ของน้าหมุนตัวครับปึ๊บหมุนอีกทีหนึ่งครับมีอะไรผิดครับ ฮะ รองเท้าเก่งมากตบมือให้ป่าเขา รองเท้าเนี่ย นะครับถามว่าชุดนี้เขาออกมาเพื่อให้เราทำงานคล่องถูกไหมครับมันเคยมีคนปฏิบัติหน้าที่ใส่รองเท้าเป็นรองเท้าคัชชูครับ เวลาไปทำงานเกิดอะไรรู้ไหมครับคนร้ายกระโดดจากหลังรถกระบะตัวเองกระโดดตามมาข้อเท้าหักครับ ขั้นต่ำ ต้องเป็นรองเท้าคอมแบท ให้ดีหน่อยเบาหน่อย safe หน่อย เป็นรองเท้า technical ครับ เหมือนน้องเนี่ยของน้าหุ้มส้นไหมลูก ไม่ได้หุ้มมีของใครหุ้มไหมลูก เป็นข้อสั้นหมดเลยมันคือรองเท้าผ้าใบนะครับแต่ถ้าจะให้นั่นนะครับอันนี้ก็อนุโลมได้เพื่องานง่ายแต่ถ้าจะไหนจะซื้อแล้วนะครับลูกไหนๆจะซื้อแล้ว300 500เนี่ยเอาที่มันเป็นคอมแบทก็ได้ถ้าเรามีทุกคนผมเชื่อนะหรือไม่ก็เป็นรองเท้านี้ก็เป็นรองเท้าที่มันหุ้มอะราคาไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับมัน save ข้อเท้าเรา นะครับมัน save ข้อเท้าเราแล้วคู่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช้แค่3วัน5วันนะใช้อย่างมาก3ปี5ปีเลยนะ ถูกไหมครับ3ปี5ปีน้องจะได้ใช้ได้ตลอดนะครับถ้าว่างนะถ้าว่างผมขอเชิญห้องประชุมนะน้องรักเชิญห้องประชุมเพราะฉะนั้นละตรงเนี้ยนะครับพี่เอาแบบที่ถูกต้องมานะครับแบบที่ถูกต้องมาบอกกับพวกเราจราจรอยู่ไหนครับ น้องลอง จราจรเราไปไหนหมดลูก อ๋อโถเมื่อเช้าไม่ใส่ชุดนั้นมา เมื่อเช้าชุดนี้นะครับชุดนี้กับหลังหัน พี่อยู่เฉยท่านลองอยู่เฉย ใครมีกระเป๋าปฐมพยาบาลเบื้องต้นบ้างยกมือ20จราจร มีไหม มีปะ น้องไปติดต่อโรงพยาบาลขอเข้ามา เป็นชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วใส่เอาไว้ด้านหลัง นะครับผมไม่มีตัวเนี่ยอย่างเงี้ยแต่กระเป๋ามันจะใหญ่หน่อยโตโน่มาดิ โตโน่มาข้างหน้า เนี่ยกระเป๋าประมาณอย่างเงี้ยนะครับแล้วใส่อุปกรณ์ นะครับใส่อุปกรณ์ ถามว่าใส่เอาไว้ทำไม ใส่เอาไว้เพื่อที่จะดูแลพวกเราเองครับ2ใส่เอาไว้ที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชน หรือแม้แต่พวกเราเองก็ตามนะครับอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะมีอะไรบ้างในชุดปฐมพยาบาล เบนตาดีน แอลกอฮอล์ ยาหม่องผมไปเจอโรงพักหนึ่งใส่เป็นซองยาเลยครับแล้วก็เหน็บเอาไว้ นะครับ ผ้าพันแผลที่ปิดแผลยาดมยาอม อะไรพวกนี้ได้หมดเลย นะครับจราจรจำเป็นเวลาจะไปนั่งโรงเรียน เด็กนักเรียนเป็นลมเราใช้ได้ใครมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหม